โอเค วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการแก้ปัญหา เครื่อง BlackBerry ที่ลง Line แล้วบอกว่าไม่เจอโมเดล Net Rim ไอเนี่ยนะครับ ตัวนี้ ขั้นแรกคุณต้องเข้าไปโหลด ซอฟต์แวร์ อัปเดตจากทาง BlackBerry ก่อน เดี๋ยวลิงก์เดี๋ยวจะให้ไปในวิดีโอนะครับ ขั้นแรกให้คุณเข้าเว็บแล้ว เลือก รุ่น BlackBerry ของคุณ อย่างผม 9700 เสร็จแล้วกด next นะครับ ระบบก็จะบอกว่าตอนนี้ซอฟต์แวร์ล่าสุดของ รุ่นนี้คืออะไร อย่างตัวนี้คือ 6.0.0.666 นะครับ ผมก็กด ก็จะมีรายละเอียดต่างๆว่าอะไรยังไงกี่เมก แล้วกดดาวน์โหลด เขาจะถามประวัติส่วนตัวให้เรากรอกลงไป กรอกเสร็จแล้วเราก็กด next แล้วก็จะมีลิงก์ให้ดาวน์โหลด กรอกเลยดีกว่า อะไรอ๋อโอเค yes ไป โอเคครับ ก็จะอ่านรายละเอียดแล้วกด agree แล้วกด next <coughs> แล้วกดดาวน์โหลด กดเริ่มดาวน์โหลด โอเค โหลดเสร็จนะครับ พอคุณดาวน์โหลดเสร็จแล้ว คุณก็กดติดตั้งเลย สักครู่นะครับ พอเราเสร็จแล้วก็จะได้ไฟล์อย่างนี้มา แล้วกดติดตั้ง ติดตั้งก็ติดตั้งธรรมดานะครับ ไม่ได้มีอะไร ฟังก์ชันเคล็ดลับ กด next ไปเลย อย่างตัวนี้ผมติดตั้งไว้แล้ว ผมก็จะขอข้ามขั้นตอนนี้เลยแล้วกันนะครับ ครับ หลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วก็ให้เข้าที่ ไฟล์อัปเดตซอฟต์แวร์เนี่ยจะอยู่ที่ไดรฟ์ C Program Files Common File Research and Emotion แล้วก็ App Loader ก็ให้เข้าไปนะครับ ก็เจอ loader.exe แล้วก็ดับคลิกเข้าไป จะขึ้นหน้าจอนี้ให้คุณกด next แล้วจะถามให้เรา connect ตัว BlackBerry เราเข้าไป แล้วกดเลือกเป็น Sync Media นะครับ อันตรงกลาง ก็จะขึ้นพิน เครื่องของเรานะครับอย่างเดียว แล้วก็กด next ผมก็จะอ่านข้อมูลเครื่องว่ามีแอปพลิเคชันอะไรบ้างที่ต้องอัปเดต หรือที่เราต้องการจะ config มัน ตรงนี้ก็จะมี ข้อมูลต่างๆ อย่างตัวนี้ผมขอข้ามไปตรงที่ติดปัญหาเลยแล้วกัน ที่ว่า DOD นะครับ เอาไม่เจอ เอาให้คลิกตรงนี้ออก ทำไมถูกออก ก็เลื่อนลงมาจะเจอตรงนี้ DOD Load Certificate นะครับ ก็ให้คุณติ๊กให้เป็นเครื่องหมายถูกซะ แล้วก็กด ได้แล้วกัน คลิกหมายถูกแล้วก็กด Detail ดู มันก็จะบอกว่า มันเป็นไอเนี่ยปัญหาที่เกิดเนี่ย เกิดจากที่เราไม่ลงมันไว้ นะครับ โอเคแล้วกด next ไป โอเค เสร็จแล้วกด finish เครื่องก็จะอ่านข้อมูลแล้วจะอัปเดตข้อมูลอัปเดต ระบบขึ้น เสร็จแล้วบางเครื่องอาจจะนานหน่อย บางเครื่องอาจจะแป๊บเดียวเสร็จ นะครับ เสร็จแล้วกด close ต่อไปเราก็จะทำการ restart เครื่อง เรียบร้อยครับ ทีนี้ก็ให้เพื่อนๆ ลงไลน์ใหม่อีกรอบหนึ่ง นะครับ หรือไม่ก็ลองเปิดดูได้เลย ถ้า มีปัญหาอะไรก็ แจ้งเข้ามาได้ ก็ขอบคุณมากครับ